สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยธกสประจำงวดวันที่16มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามโดยเตอร์ครับผลหวยธกสประจำงวดวันที่16มิถุนายนครับรางวัลที่1เลขที่ออก604 2900 604 2900เลข3ตัวบนออก900 900เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก42 42ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยธกสประจำงวดวันที่16มิถุนายนครับรางวัลที่1เลขที่ออก604 2900 604 2900เลข3ตัวบนออก900 900เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก42 42ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยธกสประจำงวดวันที่16มิถุนายนครับรางวัลที่1เลขที่ออก604 2900 604 2900เลข3ตัวบนออก900 900เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก